ซาลาเปาทอดแบบจีนสูตรทำขายสูตรนี้ทำง่ายแล้วอร่อยตะโกนเลยค่ะ ตัวแป้งด้านนอกกรอบ ตัวด้านในนุ่ม ตัวไส้กลมกล่อมอร่อยมากๆ และทำง่ายที่สุดไปลงมือทำกันเลยค่ะ หมูบด 500 กรัม ใช้แบบติดมันหรือไม่ติดมันก็ได้ อันนี้เลือกได้ตามใจชอบ ต้นหอมซอย 6 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ ซอสแม็กกี้ขวดเหลือง 5 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 5 ช้อนโต๊ะ แป้งมันสำปะหลัง 2 ช้อนโต๊ะตักพูน พริกไทยป่น 1 ช้อนชา น้ำมันงา 2 ช้อนโต๊ะ ใช้น้ำมันอะไรก็ได้ที่เราทานอยู่แทนได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีน้ำมันงา แล้วก็นวดผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ใช้เวลานวดประมาณ 2-3 นาทีนะคะ พอเสร็จแล้วก็หาอะไรมาปิดมาคลุมไว้ค่ะ พักไส้ไว้ในตู้เย็น 1 ชั่วโมงนะคะ ก่อนนำไส้มาใช้งานค่ะ ไปผสมแป้งกัน แป้งสาลีอเนกประสงค์ 400 กรัม น้ำตาลทราย 30 กรัม ยีสต์แห้งหวาน 5 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา เกลือป่น ครึ่งช้อนชา น้ำเปล่าอุณหภูมิห้อง 350 ml แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ แป้งสูตรนี้ไม่ต้องนวดนะคะ แค่คนผสมให้เข้ากันดีก็คือใช้ได้แล้วนะคะ พอแป้งของเราเข้ากันดีแบบนี้เป็นเนื้อแป้งที่ใช้ได้แล้วนะ หาอะไรมาปิดมาคลุมไว้นะคะ เราจะพักแป้งไว้นอกตู้เย็นค่ะ 1 ชั่วโมง อีก 1 ชั่วโมงก็มาทำต่อได้เลยค่ะ พอเราพักแป้งครบ 1 ชั่วโมงแล้วเขาจะขึ้นฟูแบบนี้เลยนะคะ มือของเรานะ ให้จุ่มน้ำมันก่อนนะคะ น้ำมันเนี่ยต้องฉ่ำๆเลยนะ ไม่งั้นเนี่ยจะติดแป้งนะคะ ไม่ว่าเราจะใช้มือเปล่าหรือว่าใช้ถุงมือนะคะ มือของเราเนี่ยต้องฉ่ำด้วยน้ำมันนะ ไม่งั้นเนี่ยจะติดมือค่ะ หยิบแป้งขึ้นมาในปริมาณที่ต้องการแล้วก็แผ่ออกนะคะ แล้วก็นำไส้ค่ะวางตรงกลางแบบนี้เลย แล้วก็ปิดก้นแป้งแบบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะได้ก้อนแป้งแบบนี้พลิกกลับด้านแล้วก็กดเป็นแผ่นแบนๆนะคะ แล้วนำไปทอดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเบลทำให้ดูอีกหนึ่งลูกนะคะ หยิบแป้งขึ้นมาในปริมาณที่ต้องการค่ะ แล้วก็แผ่แป้งออกนะคะ ใส่ไส้ลงไปตรงกลางค่ะ แล้วก็ปิดก้นแป้งได้เลย ปิดแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แป้งเขาทำง่ายมาก ถ้ามีแป้งส่วนเกินแบบนี้รู้สึกว่าแป้งหนาเกินไปบิดออกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กดเลยนะคะ กดเป็นแผ่นแบนๆค่ะ นำลงทอดในกระทะได้เลยนะคะ น้ำมันสำหรับทอดนะคะ ใช้เป็นน้ำมันอะไรก็ได้ที่เราทานอยู่ใช้ได้หมด น้ำมันทอดไม่ต้องเยอะนะคะ เราจะทอดเขาด้วยไฟอ่อนค่อนไปกลางค่ะสำหรับวิธีทอดนะคะ ให้ห่อไปด้วยแล้วก็ทอดไปด้วยแบบนี้นะคะ อย่าห่อแป้งไว้ทั้งหมดแล้วค่อยเอาไปทอดทีเดียว อย่างนั้นไม่ได้นะคะ เขาจะแตกต่างจากสูตรนึ่งนะ ให้ห่อไปด้วยแล้วก็นำลงทอดไปทีละลูกนะคะ ให้มีคนช่วยทอด1คนก็ได้ค่ะส่วนไฟนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมากเกินไป ถ้าใช้ไฟแรงมากเกินไป เขาจะไหม้ก่อนสุกนะคะ ด้านนอกจะไหม้ ด้านในจะไม่สุกค่ะ พอได้ความเหลืองความกรอบตามต้องการแล้วก็ให้ตักขึ้นได้เลยนะคะสำหรับตัวแป้งนะคะ สามารถพักแป้งได้นานกว่า1ชั่วโมงนะ ถ้าใครทำขายในปริมาณที่เยอะมากกว่านี้นะคะ ก็ให้คูณสูตรเข้าไปได้เลยค่ะ ถ้าใครจะทำขายนะคะ อย่าทอดไว้ทีละเยอะๆทีเดียวนะ ให้ค่อยๆทอดไปแล้วก็ขายไปด้วยทอดไปด้วยนะคะ ถ้าเราทอดทิ้งไว้ทีละเยอะเนี่ย เขาจะนิ่มนะคะ ด้านนอกจะไม่กรอบแล้ว จะไม่อร่อยแล้ว ซาลาเปาทอดแบบจีนต้องทานแบบร้อนๆนะคะ ให้ทอดไปด้วยแล้วก็ขายไปด้วยค่ะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวเบลใส่สูตรให้อีกทีในคอมเมนต์ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ไว้ค่ะ ถ้าเบลเห็นเบลตอบแน่นอน